สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊ก ป๋อง channel ครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาดูดอกกล้วยไม้อีกรอบครับ นี้เป็นดอกกล้วยไม้สกุลเข็มครับ บานละครับ ตุ่มๆก็มีแต่ว่าอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะบานหมดครับแล้วสีเขาก็จะเข้มกว่านี้ครับ จะออกสีเหลือง แทบจะส้มเลยครับ มีกลิ่นนิดๆครับท่านผู้ชม นี่คือดอกกล้วยไม้สกุลเข็มครับ นี่ครับ เป็นรากอากาศนะครับแต่ผมว่าผมมัดกับตอครับ ยาว เกือบถึงพื้นเลยครับท่านผู้ชม ออกดอกปีละ สามครั้งครับที่ผมนับนับไว้แต่ผมก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูทุกครั้งที่เขาออกดอกครับ พยายาม ให้เขาออกดอก ออกสักสองช่อครับเขาไม่ออกออกมาแค่ช่อเดียวครับ แสดงว่าลำต้นเขายัง ยังเล็กอยู่ครับต้องต้องเลี้ยงให้สมบูรณ์กว่านี้ครับ นะครับ ก็ดูแลง่ายนะครับก็เป็นรากอากาศรดน้ำวันละครั้งครับ ช่วงเช้าก่อนเจ็ดโมงส่วนการให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งครับ ปุ๋ยที่เขาชอบก็เป็น ปุ๋ยเกล็ดนะครับแล้วก็ฮอร์โมนไข่ครับ ผสมน้ำยาเลี้ยงรากไปบ้างก็ดีครับ แล้วก็ฉีดยากันเชื้อราสักประมาณสองอาทิตย์ครั้งครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ก็มีแสงด้วยนะครับปลูกไว้ ไม่มีแสงเขาก็ไม่ค่อยออกดอกให้เราเห็นครับ เขาจะออกดอกช้าครับ องค์ประกอบมันสำคัญหลายอย่างครับปลูกดอกกล้วยไม้ครับ มัดไว้กับตอก็ได้หรือว่าไม่มีตอก็ ไม่ต้องก็ได้ครับ นี่ อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม นี่โอ้ยสวยครับ ดูแล้วมันเพลิดเพลินตาครับ อันนี้สกุลเข็มเหมือนกันเข็มม่วงครับลูกผสม อ่า ถ้าใครอยากจะรู้ว่า อ่าหรือว่าท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าปุ๋ยเกล็ดเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าครับ อืมนี่แหละครับปุ๋ยเกล็ด มันเป็นเหมือนคล้ายๆเกลือครับ ที่จริงมันมาแบบเป็นซองครับซองใหญ่ครับซองกิโลหนึ่งราคาก็ไม่แพงครับ อ่าทางอ่าสกุลช้างลากอากาศเขาจะชอบเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ เนี่ยครับหาซื้อตามท้องตลาดแล้ว search ดูในเน็ต เว็บ Shopee Lazada มีครับ หาไม่ยากครับปุ๋ยเกล็ดแต่ผสมปริมาณที่พอเหมาะครับ รากอากาศชอบมากครับปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเป็นลักษณะนี้ครับ เหมือนเกลือครับ อันนี้มันเป็นไม่ใช่สีฟ้านะครับ เป็นสีเขียว สีเขียวสีอะไรก็ได้ครับส่วน สูตรก็สูตรเสมอนะครับ อ่ากลับมาอีกรอบครับผมก่อนที่จะจบคลิปครับเป็นคลิปสั้นๆครับ นะครับ รดน้ำก็บอกไปแล้วตอนเช้าก็ก่อนเจ็ดโมงตอนบ่ายอย่าไปรดนะครับ หรือว่าจะรดตอนเย็นก็ได้ถ้ามีเวลา ห้าโมงเย็นขึ้นไปครับ กลางคืนไม่สมควรรดนะครับ เสี่ยงกับการที่เป็น โรคเชื้อราครับของดอกกล้วยไม้ครับ ส่วนการฉีดปุ๋ยก็บอกไปแล้ว กันยากันเชื้อราก็บอกไปแล้วครับสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งครับ โอเค จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมคลิปสั้นๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็มุมขวาครับกดเลยกดเลย จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ โชคดีมีความสุขครับปลอดภัยจากโรคโควิดระลอกสาม ผมอยู่ในเขตเมืองชลก็เคอร์ฟิวแล้วครับ ก็หากินลำบากครับ ก็ต้องอดทนกันไป ให้มันผ่านไป มันคงก็คงจะผ่านไปด้วยดีแล้วครับแต่ต้องใช้เวลาครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อันนี้เป็นเบโกเนียครับผมปลูกง่ายดูแลง่าย ไม่ชอบอยู่กลางแดดครับแบบนี้ แต่ถ้าอยู่กลางแดดใบเขาจะไหม้ครับแต่ว่ารอให้เขาปรับสภาพก่อน ต้นใหม่ขึ้นมาเขาจะปรับสภาพกับแสงแดดได้สีเขาจะสีชมพู สีชมพูจะสวยกว่านี้ครับอันนี้ผมอยู่ใต้สแลนครับ มันมีสองแบบอันนี้สีเขียวถ้าออกแดดต้นใบจะเป็นสีชมพูสวยครับ แต่ต้องรอให้เขาปรับสภาพนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนใน ดูแล้วมันก็เพลิดเพลินตาครับธรรมชาติ ส่องไปเรื่อยของผมให้เพื่อนๆดู ก็ ข่าวโควิดก็อย่าไปดูมันมากครับดูแล้วมันจิตตกครับมาดูดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับช่องปุ๊กป๋องดีกว่าครับ อันนี้พรมญี่ปุ่นครับ นี่ก็ปลูกง่ายง่ายครับพรมญี่ปุ่น ออกดอกสม่ำเสมอครับสมบูรณ์ก็ออกดอกทั้งปี ดอกเขาก็สีสวยสวยครับดอกสีแดง จะจบคลิปก็ว่าคลิปสั้นๆมันก็ไม่สั้นแล้วครับ ผมก็ปลูกในกระถางครับ ดินก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนกระถางก็เล็กๆครับ นี่ ง่ายๆครับ อ่ะอันนี้มายังไงอ๋ออันนี้เหลืองจันทร์ครับ รอก่อนใกล้ละ นี่ พฤศจิกาผมก็งดน้ำแล้วครับ ถ้าเกิดไม่งดน้ำก็ไม่ออกดอกให้เราเห็นครับ นี่ไม่ไม่ต้องฉีดน้ำครับ